มาเดินเล่นสยาม เพราะว่าเราปิดสาขานี้ชั่วคราวมาประมาณสัก สอง เดือนแล้ว แล้ววันนี้เรามาดูเพื่อจะ confirm ว่าเราจะปิดถาวรเลยหรือเปล่าจำไว้ด้วยนะภาพนี้อาจจะไม่มีแล้ว มันจะกลายเป็นความทรงจำและเล่าให้ลูกหลานฟังว่าวันหนึ่งพ่อกับแม่ก็เคยมีร้านอยู่ใจกลางสยามเลย เราเหมือนอยู่ในหนังซอมบี้เลยอ่ะนี่คือถนนตรงนี้เคยมีแต่ร้าน ตั้งแต่แบรนด์ multi-store อย่างแคมป์มีร้านน้ำปั่นมีร้านชานมเฮ้ยหายไปไหนหมดวะถ้าอยู่สยามแล้วขายจานละหกเจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบอ่ะจะเอาที่ไหนไปจ่ายค่าเช่า สมมุติว่าค่าเช่าเดือนละ สามแสน บาท ถ้าเราขายได้วันละหมื่นอ่ะเราแค่พอดีจ่ายค่าเช่านะและคิดดูอย่างเงี้ยวันละหมื่นจะขายได้หรอไม่ได้หรอก เชื่อว่าหลายคนคงไม่ได้มาสยามนานมากจนลืมไปแล้วว่าสยามปัจจุบันภาพมันเป็นยังไง วันนี้ก็เลยคิดว่าไหนๆเรามาดูสาขาเพนกวินที่สยามแล้วก็จะพาทุกคนมาดูสภาพของสยามณวันนี้ว่ามันต่างจากช่วงก่อนโควิดยังไงบ้าง จริงๆนะถ้าปกติล็อกพวกนี้ว่างนะแป๊บเดียวคือมีคนเช่าแล้วนี่คือหนึ่งในร้านที่ดังที่สุดในสยามสแควร์กินประจำเพราะเป็นลูกค้าประจำดูนะวันนี้ดิ แต่แต่ว่าในห้างเขายังขายดีอยู่อยู่แล้วร้านนี้มันเป็นร้านที่แบบแฟนคลับอยู่แล้วเฮ้ย เฮ้ยเราตั้งใจจะมาซื้อมะม่วงปั่นนี่คือร้านมะม่วงปั่นประจำของเราเลยไม่รู้เขา renovate หรือเปล่าอ๋อ เขา renovate ให้ร้านเล็กลงแต่ก่อนเขาเป็นสองคูหาแล้วก็ต้องบอกว่าร้านประเภทแมงโก้แทงโก้เนี่ยมันเป็นร้านที่จับนักท่องเที่ยวต่างชาติพวกคนจีนเป็นหลักแล้วคนจีนมันไม่มีอีกแล้วอ่ะมันไม่มีอีกนานเลยอ่ะจะเอาสองคูหามันก็คงใช่เรื่องเนาะเขาก็เลยอาจจะลดพื้นที่เหลือคูหาเดียว เอาจริงๆถ้าดู occupancy ในสยามตอนนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ปิดไปแล้วเชื่อได้เลยว่าถ้าสิ้นปีสถานการณ์ไม่ดีขึ้นยังไม่ได้รับการดูแลเรื่องค่าเช่าอะไรพวกเนี้ยสิ้นปีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนฟันธงเลยเพราะว่าสยามคือหนึ่งในพื้นที่ที่ค่าเช่าแพงที่สุดในประเทศไทยรู้หรือเปล่าว่าล็อกอย่างเงี้ย หนึ่งคูหาแบบเนี้ยค่าเช่าโดยเฉลี่ยนะแค่หนึ่งล็อกตรงนี้นะโดยเฉลี่ยประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ถ้าเช่ากับจุฬาโดยตรงก็อาจจะไม่ได้แพงแต่ถ้าเช่าช่วงต่อมันก็อาจจะแพงขึ้นเพราะเขาก็จะบวกขึ้นไปฉะนั้นคิดดูว่าถ้าเรามีสามคูหาแบบร้านอย่างเงี้ยโดนเท่าไหร่เดือนหนึ่งหกเจ็ดแสนนะแต่ก่อนหาที่เช่าไม่ได้จิ้มได้ทุกซอยตอนนี้มีคนปล่อยเซ้งหมดบางคนยกร้านให้ฟรีด้วยซ้ำเขารื้อร้านเขายังต้องเสียตังค์ยกให้ฟรียังโอเค เชนใหญ่ขายไม่ได้หรอกแต่ตังค์เยอะดูดิ สี่ชิ้นหนึ่งร้ อย ร้านอาหารอื่นจะทำได้ยังไงวะสี่ชิ้นหนึ่งร้อยอร่อยจากแปดสิบเก้าเหลือห้าสิบเก้ามันก็ทำได้อยู่แล้วเพราะเป็นเชนใหญ่บางทีไอ้เจ้าเล็กๆอย่างเรา เอส เอ็ม อี อ่ะที่มันไปต่อไม่ได้เพราะว่ากระแสเงินสดเราไม่มีเราไม่มีเงินไปอัดเติมเข้าไปในธุรกิจตลอดเวลาคู่แข่งรายใหญ่มาตัดราคาเราก็ตายละแต่ว่าว่าไม่ได้นะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติในธุรกิจแหละแต่ก่อนเราเคยออกโปรโมชั่นแล้วทำให้ร้านอื่นเขาไปไม่รอดณวันหนึ่งมันก็เป็นโอกาสของร้านอื่นที่จะทำแบบเดียวกับเราเหมือนกัน มันไม่มีประโยชน์ที่จะมานั่งว่าใครอ่ะมัน เออมันก็อย่างนั้นแหละจำได้ไหมว่าทางม้าลายตรงเนี้ย มันเป็นทางม้าลายที่คนเยอะมากนะ เพราะเขาจะเดินข้ามมาทางแถวเซ็นเตอร์พอยต์หรือสยามสแควร์วันแล้วดูวันนี้ดิแล้วเลยไปนิดนึงนี่เพนกวินจำไว้ด้วยนะภาพนี้อาจจะไม่มีแล้วมันจะกลายเป็นความทรงจำและเล่าให้ลูกหลานฟังว่าวันหนึ่งพ่อกับแม่ก็เคยมีร้านอยู่ใจกลางสยามเลย แล้วเราก็จะกลับมาชี้ณวันหนึ่งที่จะกลายเป็นร้านอื่นนี่เห็นไหมทำเลเพนกวินดีขนาดไหนอยู่ชั้นสองทนมาได้อยู่ประมาณสองปี เอาจริงๆคนที่ทำร้านอาหารในกรุงเทพอะทุกคนก็คงมีความฝันว่าวันหนึ่งเราอยากจะมาปักธงใจกลางสยามสแควร์เราอยากจะอวดคนอื่นว่าเฮ้ยกูมีสาขาสยามนะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ฝังใจเรามาตลอดแล้ววันหนึ่งเราได้ปักธงสาขาสยามเราก็โคตรดีใจเลยต่อให้มันจะเป็นชั้นสองก็ตามต้องยอมรับว่าธุรกิจร้านอาหารน่ะชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ถ้าไม่ใช่ในห้างนะโอกาสที่ลูกค้าจะเข้ามาจะน้อยคุณต้องใช้การตลาดเยอะแต่การที่คุณจะเช่าชั้นหนึ่งเอาง่ายๆนะสมมุติว่าร้านเนี่ยจะเช่าชั้นหนึ่งเฉพาะชั้นหนึ่งนะและทำเลแบบนี้นะอาจจะต้องมีสักสี่แสนอะเฉพาะชั้นหนึ่งเลยนะซึ่งเราไม่ไหวหรอกเราก็ไปเช่าชั้นสองในราคาที่ลงกว่าหน่อยแต่ลงกว่าหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่หลักหมื่นนะหลักหลายแสนอยู่ดีเพราะว่าคิดดูดิเราเอากี่คูหา Facebook เพิ่งเตือน ครบสองปีเองก็คือก่อนโควิดได้ประมาณแบบครึ่งปีอะไรประมาณเนี้ยกำลังสนุกกับการขายอยู่ดีๆอ่ะก็ก็มีปัญหาเลยเพราะโควิดแล้วสยามเนี่ยเป็นทำเลที่พอเกิดโควิดปุ๊บมันไม่กลับมาอีกเลยแล้วแต่รอบแรกไม่รู้เพราะอะไรเพราะคนมันกลัวหรืออะไรไม่รู้ เราเคยจำถนนข้างๆเซ็นเตอร์พอยต์กับสยามสแควร์วันมันจะมี ของขายอะไรเต็มไปหมดเลยไปหมดแล้วพวกนี้เนี่ยข้อดีของร้านเล็กๆแบบนี้คืออะไรรู้ไหมไม่มี fixed cost เยอะธุรกิจไปไม่ได้ยกออกไปขายที่อื่นค่าเช่าต่อวันมันอาจจะแพงหน่อยแต่มันจบเป็นวันๆมันจบเป็นเดือนๆเนี่ยแต่ก่อนตรงนี้ข้างหน้านี้ก็จะมีบูธอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ move ออกไปแต่ไอ้ร้านแบบเราเนี่ยมันจะ move ไปไหนอ่ะคิดดู ร้านอินเตอร์ร้านที่คนไทยคนต่างประเทศต่อคิวกินอ่ะแต่เข้าใจว่าเขาคงพักชั่วคราว อ๋อนี่ไงเขาไม่ได้ปิด ขออนุญาตขยายเวลาปิดร้านไปก่อนนะครับเร็วๆนี้พบกันแน่นอนก็เข้าใจว่าคือมันไม่คุ้มที่จะเปิดแหละถ้าสถานการณ์ปกติร้านนี้คือหนึ่งในร้านที่ขายดีมากเพราะหนึ่งราคาไม่แพงรสชาติดีโอกระจูนี่ต้องยอมเขาในในมุมพี่อ่ะการที่ลูกค้าจะมาร้านในร้านหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่อาหารมันไม่ใช่แค่ราคามันไม่ใช่แค่บริการมันต้องเป็นทุกอย่างรวมๆกันแล้วโอกระจูก็ทำได้ดี product ดี product ไม่เหมือนใครเอาง่ายๆว่าตองอยากจะกินแบบโอกระจูไปร้านอื่นนะนึกออกป่ะ พอนึกไม่ออกปุ๊บนั่นหมายถึงว่า category นั้นไม่มีคู่แข่งนั่นก็หมายถึงว่านึกอะไรไม่ออกถ้าอยากกินแนวสุขภาพแนวผักดีๆแบบนี้ก็ต้องโอกระจู ถ้าอยู่สยามแล้วขายจานละหกเจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบอะ จะเอาที่ไหนไปจ่ายค่าเช่า สมมุติว่าค่าเช่าเดือนละสามแสนบาท ถ้าเราขายได้วันละหมื่นอะเราแค่พอดีจ่ายค่าเช่านะแต่ยังไม่มีค่าวัตถุดิบค่าพนักงานค่าการตลาดค่าน้ำค่าไฟเลยนะแต่คิดดูอย่างเงี้ยวันละหมื่นจะขายได้หรอไม่ได้หรอก เฮ้ยนี่คือโรงแรมโนโวเทลสยามสแควร์โรงแรมที่อยู่คู่สยามสแควร์มาดูสิเอาล็อบบี้มาทำ drive thru อ่ะ food box drive thru ดูราคาเริ่มต้น เอาที่ไหนไปสู้วะห้าสิบเก้าบาทดูดิมีอะไรบ้าง เฮ้ย อาหารไม่ใช่ขี้ๆข้าวผัดกุ้งหมูทอดคั่วพริกเกลือซีซ่าสลัดสปาเกตตี้แต่แต่นี่คือทำให้เห็นว่าทุกธุรกิจก็ต้องปรับตัวมันไม่ใช่ธุรกิจร้านอาหารที่กระทบอย่างเดียวแฟชั่นก็กระทบโรงแรมก็กระทบคนกรุงเทพที่ไหนจะมาพักโรงแรมใจกลางสยามถูกไหมอันนี้ก็คือให้เห็นการปรับตัวที่เรียกว่าก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอ่ะอันนี้คือประเด็นที่ที่เคยบอกว่าตลาดร้านอาหารอยู่ยากขึ้นเพราะว่าผู้บริโภคน้อยลงกำลังซื้อน้อยลงแต่คนเข้ามาในตลาดมากขึ้นคนทำโรงแรมขายไม่ได้ก็มาทำอาหารบริษัททัวร์ขายไม่ได้ก็มาทำอาหารพนักงานประจำถูกลดเงินเดือนก็มาทำอาหารก็เป็นโอกาสเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นแต่ร้านอาหารเราก็จะอยู่ยากมากขึ้นนี่คือร้านที่ทำ Delivery ได้ก็จะเห็นว่าต่อให้ไม่มีลูกค้าหน้าร้านเขาก็ยังมารอ Delivery นี่คือรถแก๊ปรถอะไรจอดนะ แสดงว่าร้านแถวนี้ทำ Delivery ได้ดีเขาก็จะมาจอดรอกันแถวนี้ นี่ยังขายดีอยู่เลย อาจจะไม่เท่าเดิมนะแต่จะเห็นว่าร้านที่ปรับตัวเข้าออนไลน์ได้ร้านที่มีฐานลูกค้าในออนไลน์อ่ะต่อให้ข้างๆจะปิดหมดอ่ะเขาก็ยังขายได้การตลาดออนไลน์เป็นเรื่องที่สำคัญ product ดีแค่ไหนถ้าคุณไม่ตะโกนให้ลูกค้าได้ยินนะแล้วคุณไม่สามารถทำให้ลูกค้ารักคุณในออนไลน์ได้ก็จะลำบากเอาจริงๆนะร้านที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าจะปรับตัวเข้ากับออนไลน์ยากกว่าร้านนอกห้างเพราะอะไรเพราะไรเดอร์เขาจะต้องจอดรถแล้วเดินขึ้นมาสั่งแล้วเดินออกไปซึ่งเขาจะเสียเวลานานกว่าปกติโดยที่เขาไม่ได้รายได้เพิ่มขึ้นมันก็เลยทำให้ไรเดอร์หลายคนเลือกที่จะ cancel order กับร้านที่อยู่ในห้างฉะนั้น Delivery ต่อให้เราอยู่ใจกลางห้างนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกร้านไรเดอร์จะชอบเหมือนกันหมดเพราะอย่าลืมว่าปัจจัยในการทำ Delivery มันก็มีทั้งเรื่องของราคาโปรโมชั่นทำเลที่ตั้งแล้วก็คือตัวไรเดอร์ด้วยถ้าเราเคยสั่งร้านนี้อยู่ในห้างแล้วไรเดอร์ cancel order ครั้งหน้าลูกค้าก็จะสั่งน้อยลงเดี๋ยวเราลองไปดูสยามสแควร์วันกันอ่าเมื่อกี้เราดูนอกๆสยามเขาเรียกว่าสยามร้อน โซนนี้เขาเรียกโซนสยามลอสเดี๋ยวเราไปดูสยามในอาคารกันบรรยากาศสยามสแควร์วัน ที่คนคึกคักมากเดินไปเดินมาระหว่างรถไฟฟ้า เห็นว่านี่ไม่มีใครแล้วตอนนี้ เงียบกริบ นี่คือภาพสยามสแควร์วัน แหล่งรวมร้านอาหารชื่อดัง ค่าเช่าเขาอาจจะลดให้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รายได้ลดไป เจ็ดสิบ อ่ะ เนี่ยแต่ถ้าเราเป็น chain ใหญ่นะเราก็มีโอกาสทำช่องทาง Delivery ของตัวเองได้ไอ้อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเสีย จี พี ให้เขาแต่ร้านเล็กๆอย่างเราเราจะไปทำระบบ Delivery เองมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นหลังจากเนี้ยเวลาเราจะเปิดร้านอาหารอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าทำเลไม่สำคัญนะทำเลที่ดียังสำคัญแต่ไม่ต้องดีมากก็ได้ไม่ต้องติดถนนใหญ่ก็ได้อยากจะขายลูกค้าที่อยู่รอบๆเขตปทุมวันเราอาจจะไม่ต้องปักธงกลางสยามแต่เราเข้าไปในซอยสามย่านก็ได้เพราะสุดท้ายเรา Delivery ได้แล้วค่าเช่าถูกกว่ากันสิบเท่าอย่างเงี้ยคุณเช่าที่นี่คุณอาจจะโดนค่าเช่า สามแสน แต่ถ้าคุณไปเช่าในซอยอาจจะเป็นชั้นสองทำ cloud kitchen ค่าเช่าอาจจะเหลือ สามหมื่น ก็คือถ้าออฟไลน์คนมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วอ่ะเราก็เน้นขายออนไลน์แล้วถ้าเราจะสั่ง Delivery เราสนใจไหมว่าร้านนั้นจะอยู่ใจกลางสยามสแควร์หรืออยู่สามย่านเพียงแต่ว่าร้านที่จะทำแบบนี้ได้ต้องเป็นร้านที่ใส่ใจการตลาดออนไลน์ สิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งคือเมื่อไหร่ที่เราจับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวอยู่ใน location ที่มีฐานลูกค้ากลุ่มเดียวณวันหนึ่งที่กลุ่มลูกค้านั้นหายไปเราจะไปทันทีเลยยกตัวอย่างเช่นตึกเนี้ย ตึกสยามกิจ ที่เป็นแหล่งรวมโรงเรียนสอนพิเศษกวดวิชาพอตอนนี้ทุกคน work from home ทุกคนเรียนที่บ้านหมดก็ไม่มีความจำเป็นที่นักเรียนจะต้องมาตึกนี้ร้านอาหารที่อยู่ในนี้ก็เลยจะไม่มีคนแล้วคนนอกอย่างเราที่เดินสยามแล้วหาร้านกินได้ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินเข้าตึกนี้ถูกไหมนี่นี่แหละคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้และเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟัง
ที่ต่อที่เราไปเดินคุยกันมาเมื่อกี้เราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างอ่ะ
เอาจริงๆนะมันทำให้เรารู้เลยว่าไม่มีทำเลไหนดีที่สุดเสมอไปหรอกณช่วงหนึ่งสยามเป็นทำเลที่เรียกว่าทำเลทองเลย
ครับ
และณวันนี้เป็นทำเลที่ไม่มีใครต้องการฉะนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังอะไร
ครับ
ในระยะยาวเสมอไปการทำธุรกิจที่เราไปเช่าพื้นที่คนอื่นน่ะมันมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหลังจากนี้เวลาเราจะไปลงทุนที่ไหน
ครับ
คิดให้ยาวๆคิดถึง worst case scenario ไว้
ครับ
ว่าณวันหนึ่งถ้ามันขายไม่ดีเหมือนเดิมด้วย fixed cost ที่เรามีเรายังจะอยู่ได้หรือเปล่าอย่าไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะขายได้เท่านี้ตลอดอันนี้คือข้อแรกที่ได้เรียนรู้ข้อที่สองคืออย่างที่เราเห็นคือ ร้านอาหารหรือร้านค้าที่ไปก่อนคนอื่น คือร้านค้าที่จับกลุ่มลูกค้าแค่กลุ่มเดียวเราจะเห็นว่าร้านที่จับนักท่องเที่ยวต่างชาติจับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอย่างเดียว
ครับ
แล้วพอวันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มีนักเรียนนักศึกษาไม่มีร้านไปต่อไม่ได้แต่ร้านที่ยังอยู่ได้คือกลุ่มลูกค้าหลากหลาย
ครับ
กลุ่มนี้หายไปได้อีกกลุ่มอื่นมา
ครับ
บางร้านกลุ่มลูกค้าอาจจะน้อยลงแต่เขาเปลี่ยน product ใหม่เขาก็ยังไปต่อได้จะเห็นว่าร้านชานมที่ลูกค้าหน้าร้านน้อยแต่ Delivery เขาเยอะแสดงว่าเขามีการทำการตลาดอยู่ตรง Delivery ตลอดเวลาแล้วก็ จะเช่าที่ไหนดูเจ้าของพื้นที่ด้วยปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้เช่าในสยามอยู่ไม่ได้
ทำไมพี่
เพราะเจ้าของพื้นที่ไม่ค่อยเรียกว่าไม่ได้ดูแลผู้เช่าเลย ก็คือทรัพย์สินจุฬาต้องพูดตรงๆ คนที่เช่าพื้นที่สยามจะรู้เลยว่าทรัพย์สินจุฬาเป็นหน่วยงานที่คุยด้วยได้ยากที่สุดและลดค่าเช่ายากที่สุด มันมาเป็นตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้ว แล้วหลังจากนี้ถ้าเราจะทำร้านเนี่ย ก็พยายามคิดถึงด้วยวันที่เราไปต่อไม่ได้ เราจะเอาอะไรออกไปได้บ้าง ถ้าเรา built-in ทุกอย่าง
ครับผม
เวลาเรารื้อปุ๊บมันทิ้งเลย
อืม
เพราะมันเสียเลย
ใช่
แต่ถ้าเราอาจจะมีรอยตัวเยอะหน่อย ผนังนี้แทนที่จะบิ้วไปเลยอาจทำเป็นรอยตัวไปตั้งได้ไหม ถึงเวลาวันหนึ่งมันไม่ work มันยกออกไปได้ ไม่มีอะไรอยู่กับเราไปนาน อย่าคิดว่าทำร้านแล้วต้องอยู่กับเราไปสิบปี สมัยก่อนเราคิดแบบนั้นได้
ครับ
ปัจจุบันมันคิดแบบนั้นไม่ได้แล้ว เอาให้มันอยู่ครบสามปีแล้วได้คืนทุน
ครับ
หรือ สี่ห้า ปีคืนทุนอ่ะ พอแล้ว แต่อย่างร้านเพนกวินเนี่ยลงทุนเยอะ เพราะอยู่ในทำเลที่ดี
เยอะนี่เท่าไหร่ครับ ก็บอกได้ไหมครับ
หลักสิบล้าน
หลักสิบล้าน
แล้วมันเปิดได้แค่ปีสองปีเองอะโควิดอะอย่าเรียกว่าคืนไม่ใกล้คำว่าคืนทุนด้วยซ้ำก็เราเพิ่งเปิดแล้วที่ผ่านมาเขาไม่ได้ดูแลลดค่าเช่าให้เรา
อ่า
มันก็ทำให้เราก็ไปต่อลำบาก แล้วดูดิร้านดังๆก็ยังไปต่อไม่ได้เลย แล้วร้านเราเป็นร้านที่ไม่ดังอะร้านเราดันอยู่ชั้นสองอีกอะ
คือ คือพี่ต่อก็รู้อยู่แล้วว่าค่าเช่ามันแพงใช่ไหมตั้งแต่แรกเราเรายอม
แต่ณวันนั้นมันไม่มีสถานการณ์โควิดถูกไหม
อืมครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าสยามเนี่ยจะหาพื้นที่เช่าทียิ่งกว่าทองอีก ประกาศปุ๊บไม่ถึงหนึ่งวันมีคนตัดสินใจวางมัดจำเซ้งเลยอย่างเงี้ย
แล้วอย่างที่พี่บอกมันคือความเท่เลยใช่ป่ะเวลาใครถามอ่ะ
โอเคมีร้านอยู่สยาม ฉะนั้นความเท่มันกินไม่ได้
<laughs> เรียกกินไม่ได้
เนี่ยนี่นี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าไม่มีธุรกิจไหนยั่งยืนเสมอไปหรอก
ครับ
สิ่งเดียวที่จะทำให้ธุรกิจยั่งยืน หรือทำให้เรายังไปต่อได้คือตัวเราอย่างเดียว
ครับผม
ลงทุนกับตัวเราที่เป็น asset ถ้าเรารู้จัก business model เราเรามีวิธีคิดที่ดี
ครับ
เรามีการทำการตลาดที่ดี เราเรียนรู้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไร
ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ โอเคว่าการไปต่อของเรามันอาจจะไม่ดีเหมือนเดิม
ครับ
อาจจะต้องตัดแขนตัดขาไป แต่ดีกว่าการที่เราทำอะไรแบบเดิมๆ